บัดนี้จักแสดงธรรมะ เพื่อเป็นอุปการะ แก่การปฏิบัติกรรมฐานของท่านสาธุชนทั้งหลายต่อไป การที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงสอนให้บุคคลพิจารณาแยกกายออกเป็นธาตุ ทั้งห้าทั้งสี่หรือทั้งหก ตามที่ได้กล่าวมาแล้วโดยลำดับนั้น ในแง่ของการปฏิบัติแล้ว ยากที่จิตใจของบุคคล จะปรับให้ยอมรับความจริงตามที่ทรงแสดงไว้ ตอนนี้เป็นเพราะอะไรเพราะว่า ใจของบุคคลมีความยึดติด ในความเป็นเรา และความเป็นของเราอยู่มาก ดังนั้นการที่จะมองร่างกาย ในชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย ให้เห็นว่า เป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุ มาประชุมเกาะกลุ่มกันอย่างมีสัดส่วน จึงจำเป็นจะต้อง อาศัยธรรมะที่เป็นอุปการะเข้าสนับสนุน ในธาตุวิภังคสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรที่ทรงจำแนกธาตุออกเป็น6ประการนั้น ได้ทรงแสดงธรรมะซึ่งเป็นอุปการะ เพื่อช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้ จิตใจของบุคคลค่อยๆคล้อยตามยอมรับถึงความจริง อย่างแท้จริงเหล่านั้น ว่าบุคคลไม่พึงประมาทปัญญา พึงตามรักษาสัจจะ พึงเพิ่มพูนจาคะ และพึงศึกษาทางแห่งความสงบ ซึ่งหมายความว่า อุปการธรรมที่สำคัญ ในชีวิตประจำวันของบุคคลที่จะต้องมีอยู่บ่อยๆและสม่ำเสมอมีการกระทำที่สืบเนื่องกันไปนั่น ประการแรกจะต้องไม่ประมาท ในการใช้ปัญญา ลักษณะของการประมาทในการใช้ปัญญานั้น ท่านแสดงว่าบุคคลใดก็ตาม ที่อยู่ในฐานะใดฐานะหนึ่งแล้ว ไม่ได้ใช้เหตุผลความคิด การศึกษาในการประพฤติปฏิบัติ ให้เหมาะสมแก่ฐานะที่ตนเป็นอยู่ ปล่อยกาลเวลาให้ผ่านพ้นไป โดยไม่คำนึงถึงภาระหน้าที่เหล่านั้น บุคคลผู้กระทำเช่นนั้น ถือว่าเป็นผู้ประมาทในการใช้ปัญญา สำหรับบุคคลที่ไม่ประมาท ในการใช้ปัญญานั้น ปัญญาจะเกิดขึ้นโดยวิธีใด และโดยเครื่องมืออุปกรณ์อย่างไร ก็เพียรพยายามที่จะเสริมสร้าง ปัญญาขึ้นในจุดนั้นๆ ซึ่งลักษณะของปัญญานั้น ทรงแสดงไว้สองชั้นด้วยกัน ชั้นแรกเป็นการเกิดมาตามลักษณะอุปนิสัย เป็นพื้นฐานทางบารมีธรรม ที่บุคคลเหล่านั้น สะสมอบรมเอาไว้ในภพชาติต่างๆ ซึ่งในแง่ของบารมีก็เรียกว่า ปัญญาบารมี ภาษาปัจจุบันอาจจะเรียกว่าเป็นพรสวรรค์เป็นต้น แต่นั้นก็คือคุณลักษณะของปัญญาที่บุคคลเก็บสะสมไว้ภายในจิตสันดาน ได้สอแสดงให้เห็นแนวโน้มความสนใจความถนัด ที่จะศึกษาเรียนรู้หาความเข้าใจในเรื่องนั้นๆ ซึ่งข้อนี้มีตัวอย่างบุคคลเป็นอันมาก ที่สร้างสมอบรมปัญญามาในด้านนั้นๆและแสดงความเป็นอัจฉริยะในด้านของเขาในทางของเขา จนกลายเป็นบุคคลที่น่าทึ่งน่าอัศจรรย์สำหรับผู้ประสบพบเห็น ปัญญาในชั้นนี้ถ้าจะเปรียบแล้วก็เหมือนกับการรับ มรดกมาจากปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่ ถ้าหากว่าบุคคลไม่ใช้ให้เกิดประโยชน์หรือไม่เพิ่มพูนขึ้น โอกาสที่ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นจะหมดสิ้นไปก็มีได้ ดังนั้นจึงทรงแสดงปัญญาอีกชั้นหนึ่งเอาไว้ที่เรียกประโยคะปัญญา คือปัญญาที่จะต้องเกิดขึ้นจากการประกอบการกระทำการบำเพ็ญของบุคคลเหล่านั้น ในโอกาสนั้นๆ ซึ่งทางเกิดของปัญญานั้น ก็เริ่มมาจากการศึกษาหรืออาศัยประสบการณ์ทางประสาทสัมผัส คือตาดูหูฟังเป็นต้น สิ่งเหล่านั้นที่ผ่านเข้ามานั้น มีลักษณะเหมือนวัตถุดิบ ที่บุคคลเก็บสะสมเอาไว้ ภายในจิตสันดานของตน เมื่อถึงชั้นหนึ่งก็นำ มาพินิจพิจารณา หาประโยชน์หาความรู้หาความเข้าใจจากสิ่งเหล่านั้น ประการที่สำคัญในชีวิตประจำวันของบุคคลก็คือหลักที่เรียกกันว่า มนสิการคือความใส่ใจ เรื่องความใส่ใจนั้น อาจจะเป็นทางเกิดของปัญญาก็ได้ อาจจะเป็นทางเกิดของความหลงก็ได้ พอๆกับเป็นทางเกิดของกิเลสและเป็นทางเกิดของธรรมะ ดังนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงใช้คำเต็มว่า โยนิโสมนสิการ คือการทำไว้ในใจด้วยอุบายแยบคาย ถึงสิ่งที่ผ่านมาทางประสาทสัมผัสของตน คือได้เห็นด้วยตาได้ยินด้วยหูสูดดมด้วยจมูกลิ้มด้วยลิ้นและถูกต้องด้วยกาย ถ้าหากว่า บุคคลใส่ใจในเรื่องที่ควรใส่ใจ คือใส่ใจไปแล้ว เป็นการเพิ่มพูนเหตุผล เพิ่มพูนคุณธรรมความดีขึ้นภายในจิตใจ ก็ใส่ใจสนใจในเรื่องเหล่านั้น แต่เรื่องบางเรื่องเมื่อใส่ใจไปแล้ว บาปอกุศลที่ยังไม่เกิดกลับเกิดขึ้น ที่เกิดแล้วมีการเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น ก็ไม่ใส่ใจถึงเรื่องเหล่านั้น นี่เป็นการปฏิบัติในชั้นหนึ่งซึ่งจะเห็นได้ว่า แท้ที่จริงแล้วเป็นคุณสมบัติประจำตัวของบุคคลที่มีอยู่แล้ว บางครั้งบางคราวก็เป็นอาการที่เป็นไปโดยอัตโนมัติ เช่นว่าจมูกไปได้กลิ่นบางอย่าง เห็นว่าไม่น่าสูดดมก็กลั้นใจไว้ กลิ่นบางอย่างที่สูดดมไปแล้วรู้สึก พอใจยินดีก็สูดดมกลิ่นเหล่านั้น นี่แสดงให้เห็นว่าแท้ที่จริงแล้วเราก็ทำกันอยู่เป็นกันอยู่ในชีวิตประจำวันนั่นเอง แต่เรื่องของปัญญามีความลึกซึ้งขึ้นไปกว่านั้น ถ้าหากว่า บุคคลไม่มีปัญญาใช้ทัน กับเหตุการณ์ที่บังเกิดขึ้น บางครั้งบางคราวอารมณ์บางเรื่อง อาจจะเป็นเรื่องที่สายเกินแก้ ซึ่งพอๆกับการเข้าไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับสิ่งของต่างๆในชีวิตประจำวัน ถ้าว่าปัญญาเกิดขึ้นช้าความมัวเมาประมาท มีอยู่มากกว่าจะนึกอะไรทันก็สายเกินการไป ดังนั้นชั้นของการมนสิการคือความใส่ใจในเรื่องที่ควรใส่ใจ กับในเรื่องที่ไม่ควรใส่ใจนั้น ในชั้นของการปฏิบัติแล้วจะต้องเป็นไป ทันทีทันควันกับเหตุการณ์ที่บังเกิดขึ้น นี่เป็นการปฏิบัติระดับใช้ปัญญาชั้นหนึ่ง อีกชั้นหนึ่งนั้น เป็นความแหลมคมของปัญญา ที่บุคคลได้สร้างสม ได้เก็บได้อบรมไปมากพอแล้ว สิ่งที่ผ่านมาทางประสาทสัมผัส และแม้แต่ที่เก็บไว้ภายในจิตใจ จะเป็นอะไรไม่มีความสำคัญ สำคัญอยู่ที่ว่า บุคคลสามารถแสวงหาประโยชน์ จากสิ่งเหล่านั้นได้ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เลวโดยสภาพ หรือเป็นสิ่งที่ดีโดยสภาพ แต่บุคคลที่มีปัญญาจริงๆแล้วย่อมหาประโยชน์ได้ทั้งจากสิ่งที่ดีและจากสิ่งที่ไม่ดี ข้อนี้พึงดูอารมณ์ของกรรมฐาน ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนทรงแสดงเอาไว้ อารมณ์ของกรรมฐานเหล่านั้น บางอย่างก็เป็นอารมณ์ที่ดีอยู่โดยสภาพ เช่นพุทธานุสติการระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าการระลึกถึงคุณของพระธรรมการระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ สิ่งเหล่านี้ดีอยู่แล้วโดยสภาพ เป็นเพียงแต่บุคคลมีสติระลึกอยู่ที่คุณของพระพุทธเจ้าเป็นต้นเท่านั้น ความสงบในด้านจิตใจก็จะบังเกิดขึ้น แต่อีกชั้นหนึ่งนั้น จึงเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจน่าขยะแขยง สำหรับบุคคลทั่วไป แต่ว่าอาศัยการใช้ปัญญาที่แหลมคมมากพอ ก็หาประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นได้ เช่นความปฏิกูลของอาหาร การแยกร่างกายออกเป็นธาตุ หรือการศึกษาสภาพที่แท้จริงแห่งชีวิตจากซากศพในป่าช้าต่างๆสิ่งเหล่านี้โดยสภาพแล้วก็น่าขยะแขยงน่ารังเกียจสำหรับคนทั่วไป แต่วิสัยของผู้มีปัญญาแล้วก็พร้อมที่จะหาประโยชน์ จากซากศพเป็นต้นเหล่านั้นได้ ในชั้นนี้เรื่องอะไรนั้นไม่สำคัญเท่ากับอย่างไร เพราะสิ่งที่ปรากฏนั้นก็คือสิ่งที่ปรากฏ การเข้าไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์ของบุคคล ถ้าหากว่าเป็นคนไม่มีปัญญาแม้สิ่งที่มีประโยชน์ ก็ทำให้เสียประโยชน์ไปได้ แต่ว่าคนที่มีปัญญาแล้วแม้สิ่งที่ไม่มีประโยชน์ ก็สามารถหาประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นได้ ในชั้นของการพินิจพิจารณาในแนวของปัญญา ระดับกรรมฐาน ระดับที่จำแนกแยกแยะกายออกเป็นธาตุนั้น โดยวัตถุประสงค์ก็เพื่อต้องการให้คนพร้อมที่จะยอมรับความจริงที่มีอยู่เป็นอยู่โดยธรรมชาติธรรมดานั่นเอง แต่ว่าให้เพิกถอนความยึดติด ในรูปแบบต่างๆที่อาศัยการเกาะกลุ่มกัน อาศัยอย่างเหนียวคือกิเลสคือตัณหาเป็นต้นที่ผูกมัดรัดรึงใจอยู่ เพียรพยายามเพิกถอน ความยึดติดในแนวนั้นออกไป และพยายามหาความเข้าใจในสิ่งเหล่านั้นตามที่เป็นจริง การใช้ปัญญาจึงมีอยู่สองแนว ทำไมจึงมีอยู่สองแนว เพราะการที่บุคคลยึดติดในสิ่งต่างๆนั้นจะเป็นการยึดติดในสองแนว ที่สำนวนบาลีท่านใช้คำว่าถือโดยนิมิตกับถือโดยพยัญชนะ ถือโดยนิมิตนั้นหมายความว่าจะจับเอาจุดใดจุดหนึ่ง ของสิ่งเหล่านั้น เข้ามากำหนดว่าสวยว่างาม เช่นอาจจะมองวัตถุ ก็ส่วนนั้นสวยงามส่วนนี้สวยงาม มองคนก็จุดนั้นสวยงามจุดนี้สวยงามเป็นต้น การมองในแนวแยกลักษณะเช่นนี้ มีอยู่ในสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นเรือนเป็นรถเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของก็ตาม แต่เมื่อมองปักลงไปเช่นนี้ ความกำหนัดในอารมณ์ต่างๆก็จะบังเกิดขึ้น เมื่ออารมณ์เหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไป ความโศกความร่ำไรรำพันก็จะติดตามมา เมื่ออารมณ์เหล่านั้น ถูกคนอื่นยื้อแย่ง หรือถูกคนอื่น ทำลายไปก็เกิดโทสะเกิดประทุษร้าย เป็นการดึงกิเลสทั้งกระบวนเข้ามา เกี่ยวข้องอยู่กับอารมณ์เหล่านั้น ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงสอนปัญญา ในแนวที่ให้บุคคลกำหนดแยก เมื่อถือแยกได้ก็ต้องใช้ปัญญาเข้าไปแยกได้ด้วย เพราะการกำหนดถือในแนวนั้นเป็นการบงการของกิเลสอันเกิดขึ้นจากโมหะเป็นพื้นฐาน มีการกำหนดหมายในจุดนั้นน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ เพราะฉะนั้นต้องอาศัยปัญญาเข้าไปชำแรก เข้าไปขจัดความมืดบอดเหล่านั้น มองในจุดเดียวกันนั้นเองแต่มองอีกแง่หนึ่งอีกมุมหนึ่ง เป็นตำนองการพลิกเอาเหรียญด้านหนึ่งขึ้นมาดูตามสภาพความเป็นจริงของเหรียญเหล่านั้น ก็จะเห็นได้ว่า แท้ที่จริงแล้ว เป็นการเกาะกลุ่มกันเท่านั้นเอง ร่างกายที่บุคคลกำหนดหมาย ว่าสวยว่างาม ว่าเป็นเราเป็นของเราเป็นตัวเป็นตนของเราเป็นต้นนั้น แท้จริงแล้วก็อาจจะแยกย่อยออกไป เป็นดินน้ำลมไฟ และในสัดส่วนของความเป็นดินน้ำลมไฟนั้น ลักษณะใดที่มีความแข็งแข็งจับต้องได้ยกเคลื่อนย้ายไปมาได้ ซึ่งมีอยู่ในกายนี้เช่นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าเป็นต้น นั่นก็คือส่วนของธาตุดินที่เด่นชัด ลักษณะใดที่ไหลเอิบอาบไปมาได้อันปรากฏอยู่ในกายนี้เป็นอันมาก เช่นน้ำลายน้ำเลือด น้ำตาน้ำไขข้อเปลวมัน น้ำมูกเป็นต้น ซึ่งเกาะกลุ่มกันอยู่ในกาย เพราะนั้นก็คือธาตุน้ำลักษณะใดที่พัดผันไปมาได้เช่นลมหายใจลมในท้องลมในไส้ลมตามตัว นั้นก็เป็นเพียงธาตุลม ลักษณะใดที่ทำกายอบอุ่นทำกายทรุดโทรมทำกายให้กระวนกระวายเผาอาหารให้ย่อยนั้นก็เป็นธาตุไฟ ช่องว่างอันใดที่มามีอยู่ในกายนี้ ไม่ว่าในช่องว่างส่วนต่างๆเช่นช่องตาช่องจมูกช่องหูเป็นต้น ตลอดถึงช่องระหว่างเซน ที่มีอยู่ในร่างกายของคนก็นั้นก็มีอากาศธาตุอยู่ มี ธาตุทั้งห้าประการมาประกอบกัน ก็ไม่ได้ทำให้มีชีวิตมีวิญญาณขึ้น เพราะแท้ที่จริงแล้วต้นไม้ทั้งหลาย หรือวัตถุทั้งหลายก็ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่หรือแม้ธาตุทั้งห้าเหมือนกัน ดังนั้นจึงมีธาตุสำคัญอีกประการหนึ่งคือวิญญาณธาตุดังที่กล่าวแล้ว มาผสมกันเข้าก็กลายเป็นชีวิตกลายเป็นคนกลายเป็นสัตว์ แต่เมื่อแยกย่อยออกไปแล้วก็ไม่มีความเป็นคนเป็นสัตว์ อย่างที่ทรงอุปมาไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตร คือให้ดูเหมือนกับการที่คนฆ่าโคชำแหละโคกองไว้ในที่ต่างๆ ในแง่รวมแน่นอนคราวหนึ่งก็เป็นตัวโคตัวหนึ่ง แต่พอย่อยออกไปแล้วหาความเป็นโคไม่เจอ มีแต่เขาโคหนังโคเนื้อโคกระดูกโคเป็นต้น ชีวิตร่างกายของบุคคลเราที่มีการกำหนดหมายมีการยึดถือ ว่าเป็นของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรา จนก่อให้เกิดเป็นความกำหนัดบ้างเป็นความขัดเคืองบ้างลุ่มหลงมัวเมาพิฆาตฆ่าฟันกันเป็นต้น แท้จริงแล้วก็สักแต่ว่าธาตุ มาเกาะกลุ่มประชุมกันเท่านั้น การใช้ปัญญามองในแนวนี้ จะต้องเป็นการมองในแนวที่สติระลึกรู้ทันต่ออารมณ์ที่บังเกิดขึ้นค่อยๆเก็บค่อยๆสะสมความคิดเหล่านี้เอาไว้ อยู่สม่ำเสมอ ซึ่งการสะสมนั้นจะเป็นไปทั้งด้านบวกและด้านลบ ซึ่งบุคคลมองเห็นกันได้ในชีวิตประจำวันของตน เช่นการที่ไปอยู่ในบรรยากาศ ซึ่งมีอากาศบริสุทธิ์ สูดอากาศเข้าไป ก็ทำให้ มีเรี่ยวแรงมีกำลังมีการสะสมสิ่งที่ดีงามไว้ สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ร่างกายไว้ ก็กลายเป็นความแข็งแกร่งความแข็งแรงในส่วนร่างกาย แต่ในขณะเดียวกันที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับบรรยากาศ ซึ่งเป็นพิษเป็นภัยเก็บสะสมสูดเข้าไปบ่อยๆ ก็สร้างเป็นเชื้อโรคที่จะเป็นพิษเป็นภัยแก่ร่างกายขึ้นมา เหล่านี้แท้ที่จริงแล้วเป็นการเก็บการสะสมไว้นานๆ ข้อนี้ท่านที่เกี่ยวข้องกับในวงการแพทย์คงจะรู้กันดีว่า บางครั้งอุบัติเหตุสมัยที่เราเป็นเด็กเลยทำไป เวลาโตเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่พอเวลาแก่เข้า สิ่งเหล่านั้นกลับย้อนมาเป็นพิษเป็นภัยได้ ทั้งๆที่ผ่านมานานแล้ว แต่แกก็เก็บแกสะสมไว้ รอคอยเหตุปัจจัย ในระยะหนึ่งนั้นภูมิต้านทานของร่างกายแข็งแรงก็ทำอะไรไม่ได้ แต่แกก็คงสภาพนั้นอยู่ พอภูมิต้านทานของโรคน้อยลงร่างกายอ่อนเปลี้ยลง แกก็สำแดงฤทธิ์สำแดงอำนาจออกมาได้ เรื่องของกุศลเรื่องของอกุศล ที่บุคคลเก็บสะสมไว้ภายในจิตใจก็จะมีลักษณะเช่นเดียวกัน เป็นเรื่องของการเก็บบ่อยๆการสะสมไว้บ่อยๆแล้วสำแดงผลออกมาต่อชีวิตของบุคคลตามลักษณะของกุศลอกุศลเหล่านั้น ในกรณีของปัญญาก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน มองอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวัน เมื่อไปกำหนดหมายในแง่ย่อยในส่วนย่อยของสิ่งนั้นๆว่าสวยว่างามก็ต้องอย่างให้ลึกลงไปว่าแท้ที่จริงแล้วเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า การเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆในแนวนี้ ในเชิงของการประพฤติปฏิบัตินั้นจะพบว่า บางครั้งบางคราวแม้อาหารที่รับประทานเข้าไป ก็สามารถสร้างเหตุปัจจัยให้เกิดปัญญาในแนวนี้ขึ้นมาได้ ชิ้นส่วนของอาหารที่ตักเข้ารับประทานนั้น แท้จริงก็คือส่วนย่อยที่ออกมาจากส่วนใหญ่ ซึ่งในครั้งหนึ่งมีการกำหนดหมายว่าสวยว่างาม ว่าน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ แต่ย่อยออกมาแล้วความเป็นสิ่งเหล่านั้นก็ไม่มี แม้แต่ความอร็ดอร่อยที่กำหนดว่าอร็ดอร่อย พอผ่านไปแล้วก็จะรู้สึกขยะแขยงเป็นต้น ที่จริงก็เป็นเรื่องที่คิดกันได้ในชีวิตของคนเรานั่นเอง ดังนั้นอารมณ์ของกรรมฐานในการเสริมสร้างปัญญานั้นจึงมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง แม้ในจานของอาหาร แม้ในเสื้อผ้าที่ใช้ แม้ในซากสัตว์ที่ตาย แม้ในซากปรักหักพังของบ้านของเรือนของสิ่งต่างๆของรถเป็นต้น ล้วนแล้วแต่เป็นอารมณ์ของกรรมฐานได้ทั้งนั้น ในกรณีนี้ดังที่กล่าวมาแล้วว่าสำคัญอยู่ที่ว่าเราคิดอย่างไรแต่นั้นเอง ถ้าหากว่าคิดได้เข้าใจได้ ก็จะหาประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นได้ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ เมื่อมองเห็นได้ในจุดหนึ่งแล้ว ความรู้ความเข้าใจก็จะคืบคลานเข้าไปหาในจุดอื่น อย่างที่ทรงแสดงว่าเห็นกายในกาย ทั้งภายในและกายที่เป็นภายนอก อุปกรณ์ในการเรียนรู้ที่ใกล้ชิดที่สุดก็คือตนของตนเอง หากว่าเรียนรู้ที่ตนของตนเองได้ คนอื่นก็ตกอยู่ในสภาพอย่างเดียวกัน ดังนั้นหลักการในทางพระพุทธศาสนาจึงสอนที่ตนเองแม้ในชั้นของศีลธรรมเบื้องต้น หรือในชั้นของศีลที่เป็นเบื้องต้นจะพบว่า กุศลเจตนาในการที่จะสมาทานงดเว้น ศีลทั้งห้าประการจะเกิดขึ้นแก่บุคคลได้นั้น ก็เพราะมาปรารภมาเรียนรู้มาเข้าใจตนเองทำตนเองเป็นอุปมาได้ ว่าตนเองไม่ต้องการให้ใครฆ่าใครเบียดเบียนในด้านทรัพย์สินประเวณีโกหกหลอกลวงตนชั้นใด แม้คนอื่นสัตว์อื่นก็มีความต้องการมีความปรารถนาเช่นเดียวกันฉะนั้น พอกุศลเจตนาเริ่มได้ในจุดเล็กๆเพียงเท่านี้ เหตุผลต่างๆก็จะเกิดเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น บางคนไม่จำเป็นจะต้องสมาทานศีลด้วยซ้ำไป แต่ใจที่คิดทันระลึกทัน ก็ตัดสินปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า ระงับการฆ่าการถือเอาสิ่งของของบุคคลอื่นการละเมิดทางประเวณีได้ นั่นก็คือการเรียนรู้ที่ตนเองการเข้าใจตนเอง พอมาถึงชั้นของกรรมฐานซึ่งเป็นชั้นประณีตขึ้น จำเป็นที่จะต้องอาศัยปัญญามากขึ้น เพราะว่าสิ่งเหล่านี้แกเกาะกลุ่มแกรวมกันอยู่ แล้วมองกันก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วย ถึงเห็นก็ทำไปไม่เป็นไม่เห็นเสีย และในที่สุด ความรู้สึกกำหนัดยินดีรักใคร่พอใจไหลลง ก็บังเกิดอยู่ในอารมณ์เหล่านั้น เพิ่มขึ้นมาโดยลำดับ เวลาขัดเกลาสักทีก็ขัดเกลากันยาก แต่ถ้าอาศัยสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวเข้าไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์ ระลึกรู้ให้ทันโดยนัยยะดังกล่าว ก็เป็นการเก็บการสะสมไว้บ่อยๆพอถึงจุดหนึ่ง มันเหมือนกับผลไม้ที่สุกงอมเต็มที่มันก็พร้อมที่จะหล่นได้ ความคิดในแนวนี้ที่เรียกว่าเป็นสันเลขะคือขัดเกลา มีพระเถระบางรูปในสมัยพุทธกาลนั้น ลักษณะนิสัยของท่าน ก็เป็นคนออกจะเกะกะจุนจ้าน วุ่นวายพอสมควร พระพุทธเจ้าก็ค่อยๆพูดค่อยๆจาไปเรื่อยๆองค์เกะกะมาตั้งแต่บวชใหม่ๆพรรษา 20-30 แล้วจึงไปแก้ได้ นั่นเพราะอะไรเพราะว่าทุกครั้งที่ได้รับการตำหนิบ้างรับการแนะนำสั่งสอนบ้าง ได้ยินได้ฟังการสนทนากันบ้าง ความรู้ความเข้าใจเหล่านั้นค่อยๆเกิดขึ้นเก็บสะสมอยู่ภายในจิตใจ เมื่อแกเกิดขึ้น แกก็ทำหน้าที่สลายสิ่งที่ตรงกันข้าม คือความหลงบ้างความโกรธบ้าง ความอาฆาตพยาบาทบ้าง คุณภาพของจิตท่านก็ดีขึ้น อยู่ในสภาพที่เรียกว่า เป็นกรรมนิยะคือใช้งานได้ เมื่อถึงจุดที่ใช้งานได้พระพุทธเจ้าก็จะเริ่มแสดงธรรมะที่ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านเดินไปในทางที่ถูกต้อง แต่การขัดเกลาในแนวนี้จึงต้องอาศัย มีการกระทำบ่อยๆกระทำสืบเนื่องกระทำโดยติดต่อ แม้แต่ก่อนที่จะนอนยกอารมณ์อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งคิดเป็นการเสริมสร้างปัญญาเอาไว้ ทั้งพบทั้งเห็นทั้งได้ยินทั้งสูดดมทั้งลิ้มทั้งถูกต้อง ปัญญาเกิดทันระลึกรู้ทันต่ออารมณ์เหล่านั้นคิดได้ ตอนใหม่ๆอาจจะไม่เห็นอะไรทำนองเดียวกับตอนอ่านหนังสือสระอะสระอาอ่านไม่ออก แต่เก็บไว้บ่อยๆในที่สุดเราก็อ่านหนังสือได้การมองในแนวหนึ่งของบุคคลนั้นเป็นการรวบถือ กำหนดกันเป็นชิ้นเป็นอันเป็นสัตว์เป็นส่วนเป็นก้อนเป็นกลุ่มกันไปเลย เช่นเป็นคนก็กำหนดทั้งคนเลยเป็นบ้านเป็นรถก็กำหนดทั้งบ้านทั้งรถกันเลย ดังนั้นในแนวนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงสอนให้บุคคลใช้ปัญญาพินิจพิจารณา มองในจุดนั้นเอง แต่มองให้ทะลุลงไป ก็จะมองเห็นถึงความไม่สวยไม่งามเป็นที่ตั้งแห่ง ของปฏิกูลน่าเกลียดต่างๆเช่นเดียวกัน ดังนั้นเรื่องของการใช้ปัญญานั้น เป็นการใช้สะท้อนเข้าไปสลายความปักใจความฝังใจที่มีอยู่ ภายในจิตของบุคคลทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีของการกำหนดหมายสิ่งต่างๆ ซึ่งตามปกติแล้วไม่สวยไม่งามก็จะไปกำหนดหมายว่าสวยว่างาม ถ้ามองให้ซึ้งลงไปถามว่าที่จริงเรารู้ไหมว่าไม่สวยไม่งาม ก็ตอบได้ว่าในเชิงปริยัติแล้วก็รู้ แต่ว่าไม่เข้าถึงจิตใจ เป็นการรู้อย่างฉาบฉวยคือแก้ปัญหาไม่ได้ คล้ายๆกับสิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นสิ่งนี้เป็นอย่างนี้รู้เรื่องของอาหารนั่นเอง แต่ก็จริงแล้วปรุงรับประทานไม่ได้ เมื่อปรุงรับประทานไม่ได้ก็ไม่ได้รับประโยชน์จากความรู้เหล่านั้น แต่เมื่อบุคคลได้คิดบ่อยๆก็จะเห็นความจริงทั้งสองด้าน อย่างน้อยที่สุดก็แบ่งใจไว้ครึ่งหนึ่ง ระหว่างความสวยงามกับความจริงที่เป็นจริง ถึงจะกำหนัดก็ไม่กำหนัดมากจนเกินไปจนถึงกับทำทุจริต อีกในแนวหนึ่งคือเป็นการกำหนดหมายว่าเป็นสภาวะที่เที่ยงแท้แน่นอนไม่มีความเปลี่ยนแปลง ถ้าจะถามในแง่ของปริยัติ ว่าเราเห็นไหมว่าเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอน ที่จริงก็เห็น แต่ว่าเห็นแบบปริยัติเหมือนกันไม่ถึงใจเหมือนกัน เพราะมีคนเป็นจำนวนไม่น้อยเมื่อคนอื่นประสบกับความเปลี่ยนแปลง ความเสื่อมสูญความแตกสลายของสิ่งต่างๆสามารถให้คติสามารถให้แนวคิดแก่บุคคลเหล่านั้น ปลุกปลอบคนอื่นเขาได้ ชี้แจงให้เหตุผลแก่เขาได้ แต่พอถึงตนเองเข้ากลายเป็นผงเข้าตาตัวเองเขี่ยไม่ได้ ดังนั้นการเสริมสร้างปัญญาจึงต้องเสริมสร้างขึ้นจนอยู่ในจุดที่ช่วยตัวเองได้ จะเรียกว่านิปโกคือปัญญารักษาตนได้ ถ้ายังไม่อยู่ในจุดนี้ ก็ไม่ควรแก่การไว้วางใจ ว่าจะไม่ถูกครอบงำด้วยความกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมา การใช้ปัญญาจึงต้องใช้เรื่อยไปสม่ำเสมอทันกับกรณีกับเหตุการณ์นั้นๆเมื่อปฏิบัติเช่นนี้ก็ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทในการใช้ปัญญาในการสร้างปัญญา เมื่อมีการกระทำบ่อยๆเรื่อยๆไป ก็จะได้หลักคุ้มครองจิตใจ ตัดสินปัญหาตัดกระแสของกิเลสที่บังเกิดขึ้นในแต่ละขณะได้ จนตัดได้ สิ้นเชิงในที่สุด ต่อแต่นี้ไป ก็ขอให้ตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป